เรื่องของนางสุมนาเทวีผมเล่าสั้นๆก่อน นะก็คือความพิสดารว่านะฮะภิกษุ สองพัน รูป นะก็จะมา มาฉันอาหารที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นะแล้วก็บ้านของนางวิสาขาเนี่ย ต่อวันนะสอง สองพันรูปต่อวันนะทุกๆวันเขียนมาอย่างนี้ ตอนนี้ในเรือนของนางวิสาขาเนี่ย เนื่องจาก บ้านอื่นนะเขาก็มีงานบุญ ตอนนี้งานบุญอื่นๆเนี่ยนะฮะ โดยมากเขาจะเชิญ นะเชิญท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีแล้วก็นางวิสาขาเนี่ยไปร่วมงาน เหมือนกับว่าเออ เราจะจัดงานบุญตั้งโรงทานหรือจะถวายภัตตาหารแก่สงฆ์เนี่ย นะด้วยทรัพย์ตั้งแสนหรือมากมายอย่างไรเนี่ยเขาจะเชิญ นะเชิญท่านเศรษฐีบ้างนางวิสาขาบ้างมาร่วม นะทำไมต้องเชิญ นี่อันนี้คือสำคัญ เขาบอกอย่างนี้ครับ นะผมอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่านทวนอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า ก็บุคคลใดๆในกรุงสาวัตถี เป็นผู้ประสงค์จะถวายทาน บุคคลนั้นๆต้องขอโอกาสต่อท่านทั้งสองก่อนจึงทำได้ ก็คือขออนุญาตนะหรือว่าจะเชิญท่านทั้งสองนั้นจึงทำได้เพราะอะไร เพราะคนอื่นๆจะถาม ท่านเศรษฐีหรือนางวิสาขาเนี่ย มาสู่โรงทานของท่านแล้วหรือ ถ้าเจ้าของโรงทานนั้นบอกไม่ได้มา จะถูกติเตียน แม้นทานอันบุคคลสละทรัพย์ตั้งแสน มาถึงโรงทานเนี่ยนะหรือว่าจะเป็นงานบุญนะผมพูดง่ายๆนะก็คืองานบุญนั่นแหละ นะถึงจะมีใช้ทรัพย์สละตั้งแสน นะ คนก็จะติเตียนว่านี่คือทานอะไร เพราะท่านทั้งสองเนี่ยคือท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกับ นางวิสาขาเนี่ยท่านรู้จักความชอบใจของภิกษุสงฆ์และกิจอันควรแก่ภิกษุสงฆ์ครับ เอาตรงเนี้ยเดี๋ยวนี้ผมขอเอาตรงนี้ จี้ ขยี้หน่อยนะ <laughs> ก็คือหมายความว่าแม้วัตถุทานจะมากมายปานใดนะเป็นโรงทานจะยิ่งใหญ่ แต่ถ้างานเนี้ย นะผิดพลาดทางพระวินัยเนี่ยเพราะว่าท่านทั้งสองคนท่านฟังผมก็พยายามเน้นย้ำนะท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกับนางวิสาขาเนี่ย ท่านรู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรเป็นกัปปิยะอะไร นะเป็นอกัปปิยะ อะไรคือการ นะอะไรคือกาลิกสี่อย่างเงี้ยประเคนอย่างไรโวหารอย่างไร นะเออแล้วก็หลากหลายนะในเรื่องของการ ทำให้ นะเกิดความชอบแก่สงฆ์ เขาบอกว่าความชอบใจแก่สงฆ์นะ หรือกิจสมควรแก่ภิกษุสงฆ์ ดังนั้นนะครับนะแม้งานใหญ่ๆแบบถ้าไม่ได้เชิญสองท่านนี้มา ใครจะมั่นใจได้ว่างานใหญ่ๆแบบนี้จะทำถูกพระวินัย ในที่นี้เขาไม่ได้เขียนหรอกว่าว่าพระวินัยแต่ถ้าเราอ่านจากพระสูตรอื่นจะเห็นว่านางเนี่ยโอ้โห ฉลาดล้ำ นะรู้นะว่าจะอย่างไรตั้งแต่ผมนำเรื่องของนางได้สละมหาดามหาลดาปราสาทจำได้ไหมฮะแล้วจำหน่าย นะเพื่อจะนำนะทรัพย์นั้นมาสร้างวิหารนะเป็นบุพารามจำได้ไหมครับดังนั้นเรื่องบางอย่างมันจะต่อเนื่องกันนะ นะเรื่องบางอย่างเนี่ยที่พูดเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็ต่อสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้เดี๋ยวไม่แน่สัปดาห์หน้า <laughs> นะดังนั้นจะเห็นได้ว่านางเป็นผู้ฉลาดรู้ว่า จะทำอย่างไรเอ็นดูสงฆ์อย่างไรเคารพสงฆ์อย่างไรโดยการ นะประพฤติอย่างไรฮะ นั่นก็คือพูดได้ง่ายในปัจจุบันก็คือ ทำอย่างไรให้ถูกพระวินัย นะ นี่แหละดังนั้นนะครับงานบุญใดๆนะนะ พูดถึงในสมัยพุทธกาลนะ ถ้างานใหญ่ปานใดแล้วทำผิดพระวินัยหรือนางวิสาขาหรือนางหรือว่าท่านเศรษฐีเนี่ยอนาถาปิณฑิกเศรษฐีเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานเพื่อไม่ได้มา ช่วยแนะนำเนี่ย นะท่านอย่างนั้นท่านอย่างนี้ไม่มี มามามาแนะนำเนี่ยก็ย่อมจะทำให้ผิดแบบจาก นะพระวินัยไป เมื่อผิดพระวินัยไปนะไม่เอื้อเฟื้อชนทั้งหลายก็จะตำหนิติเตียนครับ แต่ว่าในปัจจุบันนะปัจจุบันยุคนี้ นะ งานบุญไหนนะ <laughs> งานบุญไหนนะแหมยอดเงินทำบุญเยอะมาก ผ้าป่ากฐินเป็นแสนเป็นล้านโอ้ยคน นิยมชมชอบ จะทำผิดวินัยก็ช่างเถอะขอให้ได้เงินเยอะๆสร้างใหญ่ๆ อลังการหรูหรานะเลิศ <laughs> คนจะยกย่อง ผิดถูกไม่สำคัญปัจจุบันนะเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ นะผมเคยได้ยินนะดิฉันกับผมเนี่ย แม่สร้างโบสถ์ถวายเงินเป็นล้าน ถวายกับมือ ท่านผู้ฟังถ้าถ้าเป็นยุคในสมัยพุทธกาลเนี่ยโอ้โห มันไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณเงินเขาจะดูว่าทำผิดวินัย นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยแม้งานบุญใดๆนอนะฮะหรือไทยธรรมของใคร นะฮะไม่ได้มากมายกายกอง นะไม่ได้เลิศ อะไรนะสแมนแตน <laughs> ไม่หรูหรา นะ ไม่ได้แบบเศรษฐีเข้ามาทำน่ะ นะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาแต่ทำถูกพระวินัย นะคนกลับไม่ค่อยนิยมชมชอบนะ ก็เป็นแบบนี้แหละทุกอย่างมันก็ กาลเวลาเนาะท่านผู้ฟัง ดังนั้นนะฮะก็ เห็นควรนะที่เราจะต้องแนะนำว่า อยากให้ท่านเนี่ย นะ ไม่ว่าจะเอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อสงฆ์อย่างไรนะครับทำให้ควร ทำให้ชอบ นะถูกต้องพระวินัยก็แล้วกันเอานะนี่คือประเด็นเรื่องของนางสุมนา มีประเด็นหนึ่งนะครับนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อ นางวิสาขากับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยนะถูกเชิญอยู่บ่อยๆ นะงาน ถวายนะประเคนแก่สงฆ์เนี่ยที่บ้านของท่านทั้งสองเองเนี่ย นะท่านก็เลยมอบหมายให้ลูกสาวนะลูกๆนะในบ้านเนี่ย นะทำหน้าที่แทนแม่ ในในเรื่องนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องถวายกับมืออย่างเดียว นะให้ลูกสาวทำแทนก็ได้นะไม่ได้ต่างกัน เพราะใจของท่านทั้งสอง มีความเอาใจใส่ในวัตถุทานอยู่แล้ว ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างนั้นนี่เขามือเขาสั่งแล้วก็ให้ลูกทำอย่างนั้นลูกก็ทำทำตามครับ มีความเอาใจใส่อยู่ไม่ใช่ไม่มีเอาใจใส่เพียงแต่ว่าติดกิจธุระ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย นะเราจะได้เข้าใจนะบางท่านบอกฉันต้องให้กับมือให้กับมืออย่างเดียวแล้วคนอื่นห้ามมาจับเนี่ยมันยังไงอยู่นะคนอื่นเขาอยากจะช่วย นะเคยมีนะฮะกว่าจะประเคนได้ นะฮะเอ่อคนอื่นเขาอยากจะช่วยประเคน ไม่อยากให้คนอื่นประเคนตัวเองจะประเคนเองตัวเองเป็นเจ้าของทานเอง นะโอ้กว่าจะประเคนได้ครบเนี่ยโอ้ใช้เวลานานฮะ นะเหลือเวลาอีกไม่นานครับจะถึงเที่ยงแล้วเนี่ยก็จะลำบากอยู่นะฮะดังนั้นแจ้งให้ทราบนะครับ นะก็คือให้ คนอื่นช่วยได้นะไม่ได้ผิดอะไรหรอก เอ่อเรื่องของนางสุมนาลูกสาวเนี่ยของท่านเศรษฐีเนี่ย อันนี้มีปมประเด็นหนึ่ง นะนางสุมนาเนี่ยบรรลุเป็นพระสกทาคามีบุคคลนะครับ ส่วนพ่อ พ่อของนางเนี่ยคือท่านอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยท่านบรรลุเป็นโสดาบัน สังเกตนะ ลูกเนี่ยบรรลุสกิทาคามีสูงกว่า นะการบรรลุเนี่ยสูงกว่านะ แต่ก็ยังต้องเคารพเชื่อฟัง นะทำตามคำของบิดาครับ มันไม่ได้เกี่ยวว่าเออ นะลูก นะสูงกว่าแล้วนะลูกที่เป็นฆราวาสนะสูงกว่าแล้วนะบรรลุสูงกว่า ผู้เป็นพ่อเป็นปุถุชนต้องฟังฉันอะไรไม่ไม่ใช่ฮะท่านผู้ฟัง เขาทำตามหน้าที่ของเขาฮะ บรรลุก็คือส่วนบรรลุภายในฮะ แต่หน้าที่ <laughs> ก็คือหน้าที่ฮะ สังเกตนะฮะและในเรื่องนี้ท่านสังเกตนะ นางสุมนาเนี่ยไม่ได้บอกพ่อเลย ว่าพ่อนะลูกสาวเนี่ยบรรลุสกิทาคามีไม่ได้พูดเลยนะ ต่อเมื่อใกล้จะถึงแก่มรณะนะ นะนางป่วยเป็นโรคกระทันหันเนาะนะและใกล้จะถึงแก่วาระเนี่ย นะ เรียกพ่อมานะ แล้วก็เรียกพ่อว่าน้องชาย นะพ่อก็งงฮะท่านอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีท่านงงทำไมลูกเรียกเราว่าน้องชายเราเป็นพ่อไม่ใช่เหรออะไรประมาณนั้นนะนะเอ๊ะหรือว่าลูกเรานี่บ่นเพ้อหลงลืมสติทำกาละ นะไปเกิดไม่ดีหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ฟังครับในเรื่องเนี้ย นะสุดท้ายสุด ท่านเศรษฐีก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสนะครับว่านาง นะกล่าวเรียก ท่านเศรษฐีว่าน้องชายเพราะ นั่นคือหมายความว่านางเนี่ยบรรลุเป็นสกทาคามีบุคคลนั่นเอง ในเรื่องนี้ก็จะให้เห็นท่านได้ฟังได้เห็นนะครับว่า ไอ้ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะไม่บอกกันเลยฮะ แต่ก่อนใกล้จะตาย นะ เขาอาจจะบอกหรือทำเป็นในใน เป็นนิมิตก็ได้เป็นในในก็ได้ นะสังเกตนะในเรื่องนี้เขาเป็นในใน นะลูกเรียกพ่อว่าน้องชาย แน่นอนถ้าพ่อต้องสงสัยละเมื่อสงสัยแล้วจะคลายความสงสัย พ่อเนี่ยต้องไปทูลถามพระเจ้าแน่นอน ในเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ฟังครับเขากล่าวโดยในโดยอ้อมอย่างนี้ไม่ได้เป็นความผิดนะ ไม่ได้เป็นความผิด เอ่อในพระไตรปิฎกนะเรื่องของพระวินัยปิฎกท่านแสดงไว้เหมือนกันนะผมอ่านให้ท่านฟังหน่อยแป๊บหนึ่ง นะฮะแหมทำรายการเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมต้องทำ การบ้านค้นมาเหมือนกัน เอ่อในอรรถกถานะครับพระวินัยมหาวิภังค์ นะฮะเล่มสี่ฉบับมหามกุฏนะครับเรื่องการ อวดอุตริมนุสธรรมเนี่ยนะฮะ <laughs> นะมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งครับเอาข้อความสั้นๆนะเดี๋ยวเวลาจำกัด เขาบอกอย่างนี้ฮะจริงอยู่ภิกษุถูกรบเร้าถาม ในเวลา ปรินิพพานและในกาลอื่น จะบอกคุณที่มีอยู่จริงแก่ อุปสัมบันก็ควร หมายถึงเพศภิกษุ ภิกษุเนี่ยถูกลบเล้า นะในเวลาใกล้จะปรินิพพาน นะจะบอกคุณที่มีอยู่จริงนั้นแก่อุปสัมบันด้วยกันคือพระบอกพระด้วยกันเนี่ย นะแต่ตอนใกล้ปรินิพพานนะ อย่างนี้ ก็ควรครับไม่ผิดครับ ในเรื่องเนี้ยอย่างเช่นพระอรหันต์รูปหนึ่งนะท่านบรรลุแล้วเนี่ยท่านจะไม่บอกลูกศิษย์เลยนะแต่พอใกล้จะปรินิพพานเนี่ย นะรู้แล้วตนเองจะต้องไปแล้ว นะ ก็อาจจะบอกลูกศิษย์ลูกหาครับที่เป็นพระด้วยกันนะ แต่บอกเนี่ยบอกเป็นในๆครับว่าท่านใดท่านเคยได้อ่านได้เคยฟังใช่ไหม หากท่านใดมีความประสงค์หรือสงสัยในเรื่องของสติปัฏฐานการบรรลุมรรคผลอริยบุคคลนะให้ถามเราเถิด นะเขาบอกเป็นในๆแล้วนั่นน่ะ เข้าใจไหมฮะจะบอกตรงๆว่าท่านทั้งหลายเราเป็นอรหันต์เขาก็ยังไม่กล้าพูดนะ <laughs> นะเขาบอกเป็นในๆเท่านั้นดังนั้นในส่วนของ เพศคฤหัสถ์ละ การบอกเป็นในๆนี่ ไม่ได้เป็นความผิดนะ ไม่ได้บอกตรงๆนะแต่บอกเป็นในๆเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าบอกเพื่อหวังลาภสักการะเพราะบุคคลผู้บรรลุแล้วไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือคฤหัสถ์ การจะบอกความจริง ที่มีอยู่จริงนะ เพื่อประสงค์แก่ปากท้องเนี่ยหรือลาภสักการะเนี่ยไม่ใช่ฐานะ ที่จะมีได้ครับ เข้าใจความหมายนะ คือมีอยู่จริงแต่บอกเป็นในๆเนี่ยเมื่อมีเหตุจำเป็นจริงๆหรือ ไม่ได้เห็นแก่ปากแก่ท้อง นะดังตัวอย่างที่ผมเคยนำเสนอเรื่องแต่ก่อนนู้นจำได้ไหมแหมนานแล้วเนาะตอนเข้าพรรษานะเดือนที่เออเมื่อปีที่แล้วอะนะมีหญิงคนหนึ่งนะ เห็นภิกษุสงฆ์นะ จะมาจำพรรษาก็นิมนต์ นะเมื่อนิมนต์ให้จำพรรษาแล้วนะเออ สตรีผู้นี้นะอุบาสิกาเนี่ยก็ขอกรรมฐานจาก ภิกษุกลุ่มนี้ ภิกษุกลุ่มนี้ก็แสดงธรรมนะแสดงกรรมฐานให้ นะอุบาสิกาเนี่ยผู้นิมนต์ให้จำพรรษาเนี่ยต่อมาบรรลุเป็นพระอนาคามีหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะน่าจะจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด ส่วนภิกษุ อีกกลุ่มที่มาจำพรรษาเนี่ยยังไม่ได้บรรลุเลย นะแต่นางเนี่ยรู้วาระจิตของภิกษุทั้งหลายเห็นไหมคุ้นๆไหมท่านผู้ฟังใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำเนี่ย ช็อตนี้หรือเรื่องเนี้ยก็จะไม่พลาดนะฮะนะพอจะจำได้เนาะนะอ่าภิกษุเขาถามโดยตรงว่าท่านบรรลุหรือแหมเขาก็ไม่บอกฮะ เนี่ยยังไงเขาก็ไม่บอก อันนี้คือประเด็นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของนางสุมนา วัตถุทานเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่หรือมันไม่ใหญ่มันจะอลังการหรือไม่อลังการเนี่ยท่านผู้ฟังอย่าอย่าไปถือเอา วัตถุตรงนั้นมาเป็นประมาณนะ บางคนบอกโอ้ยเขาดูสิเขาจัดงานทอดกฐินใหญ่โตโอ้โหแสงสีเสียงเพียบ ให้เรา ธรรมดาธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านท่านอย่าไปดูหมิ่นไทยธรรมของตนฮะ อย่าไปดูหมิ่นฮะเพราะอะไรฮะเพราะในสัปปุริสทานเขาบอกไว้ นะ นะซึ่งมันคล้อยกันกับ เรื่องของนางสุมนาเมื่อกี้ ว่าแม้นงานทานของบุคคลตั้งแสน หากแม้นท่านเศรษฐีนางวิสาขาไม่ได้มาเนี่ยก็ไม่อาจจะทำให้เป็นที่ชอบใจของสงฆ์ได้ชนทั้งหลายจะติเตียนฮะ ดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวงานใหญ่โตงานใหญ่โตอย่างไรถ้าจัดไม่ถูกทำเนี่ยไม่ถูกวินัยเนี่ย แน่นอนฮะเขาจะติเตียน นะเงินมากเงินน้อยไม่เกี่ยว นะจะเป็นอาหารดีอาหารเลิศยังไงแต่ถ้าไม่เคารพตามธรรมวินัยแล้วเนี่ย ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาจะติเตียนนะแต่ปัจจุบันมันจะตรงกันข้ามนะ <laughs> แต่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ฟังว่าอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจเพราะอะไรฮะเพราะสัปปุริสทานเนี่ยการให้ทานด้วยความเคารพนี่นะฮะเขาเขามุ่งหมายไม่ใช่เพียงแค่เคารพไม่ไม่ไปทำให้วัตถุของตนน่ะไปกระทบ ไม่ให้บุญของตนต้องถูกกระทบกระเทียบให้ตกหล่นนะ นะพอเข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยการที่เราไปเปรียบเทียบ เออเราน้อยนะให้เป็นการทำบุญกระทบ กระทบตนให้เสียหายคือใจมันเศร้าหมองครับ ดูหมิ่นไทยธรรมของตน หรือบางคนเนี่ยวัตถุทานมีเยอะโอ้โห ฉันนี่แน่ของเพียบ ดีเลิศนะของเธอมัน กระจอก นะจิ๊บจ้อยแหมสู้ฉันไม่ได้หรอกยอดเงินฉันเยอะกว่าของเธอนี่มันแค่ขนหน้าแข้งฉันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีการดูหมิ่นนะ แต่เชื่อไหมท่านผู้ฟังแม้วัตถุทานจะใหญ่โตปานใดนะมียอดเงินทำบุญมากแค่ไหนแต่ถ้าทำ ไม่ถูกพระวินัยเนี่ยเห็นไหมเรื่องของนางสมนาเนี่ยโอ้โห เป็นหลักฐานชั้นดีนะที่จะให้เห็นแล้วก็ยกย่องได้ว่าทำให้ถูกพระวินัย ก็คือทำให้เป็นที่ชอบใจแก่สงฆ์ฮะ อะไรเรียกว่าชอบใจล่ะ ก็บอกแล้วไงอะไรชอบใจ แต่คำว่าชอบใจแก่สงฆ์ไม่ได้ชอบใจภิกษุบุคคลนะหมายถึงชอบพระวินัยนั่นเองฮะ เดี๋ยวบางท่านบอกอ๋อก็พระเขาชอบใจรับเงินไงฉันก็ทำให้พระชอบใจโดยการถวายเงินไง อันนี้ไม่ชอบใจสงฆ์ฮะ <laughs> อันนั้นหมายถึงไม่ที่ชอบใจของภิกษุบุคคลฮะ เพราะว่าแหมตอนเช้าวันนี้ยังมีประเด็นเข้ามาถามเนี่ยนะ ตอนเช้านี้ยังมีประเด็นมาถาม มีภิกษุรูปหนึ่งบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสห้ามรับเงินรับทองเอ๊ะผมว่าเอ๊ะทำไมภิกษุรูปนั้นพูดอย่างนั้น นะในพระไตรปิฎกแสดงว่าชัดเจนในสิกขาบทแสดงว่าชัดเจน นะการที่ภิกษุมากล่าวว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสห้ามรับเงินรับทองนะภิกษุรูปนี้ชื่อว่ากล่าวตูพระตถาคตนะ นะชื่อว่ากล่าวตูพระตถาคตนะครับแล้วก็ไม่ดีนะมีผลนะ <laughs> ถ้าไม่เปลี่ยนความเห็นนี่แหมน่ากลัวนะท่านผู้ฟัง <laughs> นะเดี๋ยวจะกลายเป็นอาริยุปวาทานี่ไม่รู้ตัวนะฮะ นะเดี๋ยวไปอบายกันง่ายๆไม่รู้ตัวเหมือนกันนะเนี่ย สัพพุริสทานจริงๆสัพพุริสทานเนี่ยมันมีหลายหลายพระสูตรนะครับแต่ผมขอยกมาส่วนหนึ่งแล้วกันสัพพุริสทานนะเป็นไฉนคือสัพบุรุษสัพบุรุษย่อมให้ทานด้วยความเคารพ ให้ด้วยความอ่อนน้อม ให้ด้วยมือของตนเมื่อกี้บอกแล้วนะมือของตนให้ของที่ไม่เป็นเดน เห็นผลที่มาถึงจึงให้เชื่อการและผลกรรมนั่นเอง แต่นี้ผมเอาเฉพาะส่วนสำคัญนะนะเดี๋ยวก่อนให้ด้วยความไม่เคารพ นะอสัพบุรุษเดี๋ยวโทษทีอสัพบุรุษเนี่ย นะหรือว่าอสัพปุริสทานเนี่ยเขาจะตรงกันข้ามกับสัตบุริสทานนะฮะ นะคือผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยเวลาเขาเขาให้ทานเขาก็ให้ด้วยความเคารพใช่ไหมให้ด้วยอันอ่อนน้อมให้ด้วยมือของตนให้ของที่ไม่เป็นเดน เห็นผลคือเชื่อกันและผลของการเขาจึงให้ แต่ของคนพาลหรืออาสัตบุรุษเนี่ยจะตรงกันข้ามครับ หลายคนเข้าใจว่าให้ทานด้วยความเคารพจะต้อง มีมารยาทอ่อนน้อมอันนั้นนะเข้าใจครับนี่คือการให้ความอ่อนน้อม แต่การเคารพเนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่แสดงออกทางกายเท่านั้นนะ การเคารพว่า ทำอย่างไรให้ถูกต้อง นี่ก็คือการแสดงความเคารพอย่างหนึ่งนะ ทำอย่างไรให้ถูกต้อง เคารพในสงฆ์ในภิกษุว่าภิกษุเนี่ย นะอย่างเนี้ยสมควรถ้าให้ในสิ่งที่ไม่สมควรเชื่อไม่เคารพเขานะ ไอ้เนี้ยมันเป็นเรื่องของความเคารพที่มีเป็นนามธรรมในใจคือรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนั่นเอง อันนี้ฝากบอกไว้นิดนึงนะฮะ <laughs> อย่าไปมองว่าให้ด้วยความเคารพคือ พอถวายเสร็จแล้วยกมือไหว้ก้มโค้งคำนับอันการเคารพหรือตะเบะแบบ <laughs> ไม่ได้อย่างนั้นอย่างเดียว นะเพียงแต่เคารพว่าอะไรควรไม่ควรทำถูกต้อง นะถ้าพูดถึงภิกษุนะก็ทำให้ถูกต้องเคารพในเคารพในสิกขาบทของพระเจ้า เคารพในวินัยที่ภิกษุสงฆ์จะต้องไม่ล่วงละเมิดในสิกขาบท นั่นก็คือการให้ทานด้วยความเคารพเช่นเดียวกันนะท่านผู้ฟัง